ช่างอ้อนครับไม่ยอมตัดผมให้แขกครับ แขกนึกโมโหขึ้นมาเลียนแบบช่างอ้อนครับ ลุกขึ้นก็ตัดผมเองเลยครับโอ้โหแขกคนนี้เป็นคนที่ไม่แปลกประหลาดและเป็นคนดีที่สุดของหัวเขามันไม่ใช่หัวเราครับเขาสามารถตัดหัวตัวเองได้โดยขยักขยักขยัก เหมือนอย่างกับคนทำอะไรสักอย่างหนึ่งดูเขาขยักขยักเลยครับดูครับโอ้โหตาก็โลจมูกก็ใหญ่ ร้านช่างอ้อนนี่แขกเยอะจริงๆดูนะครับดูก็ตัดผมเองครับเนี่ยตัดได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ทำได้เขาใช้ระบบสัมผัสครับ มาเรียนจากอาจารย์อ้อนไม่บ้าก็บ้องเลยครับ ครับ อันนี้คือร้านช่างอ้อนนะครับเนี่ย ดูครับอีกคนหนึ่งช่างเติ้ลก็กำลังตัดอยู่เหมือนกันตัดรองทรงเด็กอายุประมาณสิบสองถึงสิบสามปีขึ้นไป
สิบสอง
ครับ
สองแล้ว สี่แล้วใช่
นี่แหละครับเท่าไหร่แล้วครับ
สี่เข้าสิบห้าแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้า
สิบห้าปีโอ้โหอนาคตข้างหน้าก็จะมีเมียเป็นผู้หญิงด้วยนี่เนาะ ครับ ผมไม่ใช่หมอดูนะครับ อู้จะให้ตังค์ผมแล้วครับขอบคุณมากครับ อู้สวัสดีครับให้เพิ่มอีกสักหน่อยครับโอ้โหคนนี้เขาถูกลอตเตอรี่นะแม่เขานะผมจะเอาแม่เขาด้วยจะให้หรือเปล่า
ยี่สิบบาท
ครับขอบคุณครับ โอ้นี่คนตัดผมเองครับร้านช่างอ้อนฟรีสไตล์ฟรีสไตล์คือหมายความว่าประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ ขอเพิ่มอีกนะครับตังค์นะครับ ครับ ดูครับเขาเอาตังค์มาใช้นี่เยอะแยะเลย
เอาเอาแบบรอแบบไหนเอาแบบกระเทยกล้าเข้าป่ากับผู้หญิงกล้าเข้าป่า เอาเอาแบบไหน ฮะ เอาแบบไหน
โปรตอนเหลือตัวเหลือกสักอย่าง อ้าวแล้วมึงเลือกอะไรเลย
ครับยังมีรออีกคนหนึ่งนะครับเนี่ย ยังรออีกคนหนึ่งครับแม่เขาชื่อช่อนะครับพ่อขาประจำเติ้ล
อ้าวเฮ้ย
ขาประจำของเติ้ลนะครับเนี่ย เอ่อคนนี้เขาก็ตัดเองเขาไม่ยอมให้ช่างตัดเลยครับ โอ้ดูเขาทำโอ้โหด่างลายมันเรื่องของหัวเขาไม่ใช่หัวผมหรอกครับ เพราะเขายอมตัดเองนี่ผมก็ยอมใจเหมือนกันแหละครับ ดีหรือไม่ดีเขารู้เลยครับดูเขาทำครับ
ซอยยิกยิกยิก
จะว่าบ้าก็ไม่ใช่จะว่าบ้องก็ไม่ใช่เพราะช่างออนก็เคยตัดเองเหมือนกันครับนะดูครับดูเขาทำก็แยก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 เหมือนเราชักว่าวเลยนะไม่ใช่ดอกเนาะ เออ ขยักขยัก อันนี้เป็นตัดผมนะครับชักขึ้นชักลงแวบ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 ดูเขาทำ
โอ้ การปบเฉียดเท้าเลยโป
ครับ นี่ดูนะครับปัตเตอร์เลียนช่างอ้อนมันไม่กัดหนังด้วยเพราะเตาอ้อนปรับปรับฟันไว้ถูกต้อง ไถหัวยังไงมันก็ไม่กัดครับขูดไปทำไปแต่งไปยังไงมันก็ไม่ไม่ ไม่ไม่กัดหัวไม่กัดหนัง ครับเป็นทรงทหารหน่วยรบเอ่อปืนหนักเขาเรียกว่าอะไรช่างกลหนักนะเนาะใช่ไหม
ครับ
หน่วยรบอะไรนะ
เครื่องยิงหนักครับ
เครื่องยิงหนักโอ้โหเครื่องยิงหนักเนี่ยนอกจากทอร์นาโดแล้วก็ระเบิดด้วยมีไหม
มีอะ
เออมีครับโอ้ยคนที่เป็นทหารเกณฑ์เป็นอย่างนี้นะครับดีอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่จะมีเมียเป็นผู้หญิงทุกคนเลยนะครับทหารเกณฑ์เนี่ยครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ